สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตัวเลขนะคะ เลขที่ออก เลขหกหนึ่งนะคะ เลขรางเนาะแบบแอบเข้ามาอีกจักหน้อยอ่าโอเคนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะลงไปหาแม่นางงามพี่น้อง เดี๋ยวขอตั้งกล่องแป๊บหนึ่งค่ะอ่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ ดีใจกับผู้โชคดีนะคะ
มันกันทั้งสามมันก็สิได้โตด แตกได้
คุณแม่นะคะ คุณแม่ฝันแม่นนะคะ อยู่พอดีเลยค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่นางงามฝันแม่นนะคะท่านผู้ชม
จ๋าอันไหนลูก
นึกว่าคนชิงลูกสวัสดีค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
คนชิงลูกเลยความฝัน
ค่ะ
แม่นางงามเล่าคักอีหลี
แม่นมากเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้
เขาทั้งเรียกฝันเมื่อคืนพร้อมไหมล่ะลูก
แต่ว่าแม่ก็เคยเว้าเนาะ
แม่บ่ได้โทรหาลูกฝันเป็นโตได้ได้เมื่อ
อืมเอา
เลขฝันในบน
คืนนี่
เอามาคืนนี่ก็ฝันอีกบ่
เด้
ฝัน
โอ
ฝันว่าเขาถึงรางวัลที่หนึ่ง
้ แม่นบ่
ถึงรางวัลที่หนึ่งให้เบิ่งจังได
เอาคือบ่ติดบัด
ก็ขอเบิ่งเขาเขาก็ให้เบิ่งอยู่เฮาเบิ่งบ่เห็น
เอา
มีผู้หนึ่งเว้าขึ้นมาเสียงผู้ชายสมัยบุญธรรมล่ะบ้านเลขที่เขาเด้พะนาลูก
อืม
เราได้ถือได้อีแม่เราถือบันเลขที่
บ่ โอ
ลูกสาวถือ้เลขอันสิบหกมันตัดซื้อ
เนี่ย
แม่เพิ่นบ่ตัดบัดแม่ก็เลยฝัน
อ๋อแม่บ่ได้ตัดบ่หกสี่หนึ่งน่ะ
โอ้ยนำหกสี่บักคัก
หกสี่ว่ากันซื้อหกหนึ่งว่า
หกสี่หนึ่งก็ซื้อตัว
เอาอยู่หกสี่หกหนึ่งบ่ได้เอา
เอาหลายอยู่ซุมนั้น
โอ้อะไรบ่มีสัญญาณ
ลูกสาวก็ซื้อถืออยู่ดอกเศร้าบาทมันก็เก่งของมันอยู่
มันเป็นหยังบ่จื้อ
สัญญาณคือบ่มีมื้อนี้
แต่ว่าเลขฝันมาบอกเมื่อคืนนี่ติ
ไงว่าเลขล่างหกหนึ่ง
บ้านเลขที่เขาเด้สี่สามสี่เนาะบ้านเลขที่เขา
ไปบอกไปบอกว่าลูกอยู่เฮียน
แม่สวัสดีครับแม่
ค่ะ ค่ะ
ไปบอกฮอดผู้นี้
เจอคุณแม่นางงามทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะค่ะ
โอ้ยจะมันฟันแม่นครับเนาะแม่เนาะตัวสีได
เนาะ ออกตัวหน้าออก
ผมขิ้งลูกบักคักเลย
ครับ แม่สวัสดีครับ คนขึ้นรถเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องนี่ล่ะจังซี่ล่ะเห็นพวกเจ้ามาแฮ่งขึ้นรับคัก
แม่นเป๊ะ ครับ ครับ
นั่น
เพิ่นก็มาบอกผมคักคักเมื่อคืน
อืม
เด็กนี่ออกหกสี่หนึ่ง
ขนาดบุญธรรมก็ยังว่านั่นเนาะ
เนาะ
เพิ่นก็ยัง
ว่าก็บอกคักอยู่เด้ผู้มีโชคให้เขามาเบิ่ง
ครับ
ของบุญธรรมเพิ่นก็ยังบอกแหมผู้หญิงไปบอก
เข้าไป ค่ะ พุ่นน่ะ
หกสี่หนึ่งแล้วก็ผู้ชายบอกอีกหกสี่หนึ่ง
มาบอกแม่ให้มันคนสมัยบุญธรรมอยู่เด้เมื่อคืนนี่แม่แม่ถือเลขบนนำเด้
ฝันในคืนเดียวกัน
ครับ
ทำบ่ถือหลาย
ครับ
มันมีแต่อันนั่นแหมซื้อ60มันก็ได้30จังซี่
ครับ
เฮ็ดไว้อย่างดีก็แม่น FC เขาก็ถือเลยเด้เนาะ
เห็นบ่หั่นบัดเราเฮ็ดไว้บ่ก็
ครับ
อืม
นี่เป็นตัวตัวเลขของแม่
ยังว่าเราเฮ็ดไว้อยู่
ของคุณแม่นางงามนะครับเนี่ยผู้ได้ตัดเด่นก็น่าจะโชคดีนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ แต่คุณแม่ฟันในสามตัวหกสี่หนึ่งนะครับ
งามบักคัก
อืม
หั่นเราเฮ็ดไว้ให้อีหลีเด้ล่ะ
อืม
ฟันแม่นคักนะแม่เนาะ
งามคัก
โอ้ยเราตีแม่นคัก
เฮ็ดไว้ให้ตีให้พร้อมเด้น่ะเห็นบ่
อันนี้ก็ฝัน
ครับ
นั่นก็ได้เราเฮ็ดไว้ให้พร้อมแล้ว
ว่าเขาถือลอตเตอรี่บ้านเลขที่เขาไปบอกอีเหี้ยอีนางบ้านเลขที่เขา43 เด้อ
ค่ะ
มีเสียงผู้ชายสอดมา
ก็บ่เข้าหู
ครับ
ก็แม่สิถือเลขบนนั่นเมื่อคืนนี่
เราก็เลยได้บุญ
อืม
ถ้าแม่นเรามีเบอร์โทรก็สิเว้าให้กันฟังอยู่เราบ่ได้มีเบอืร์โทรให้กันเนาะ
อ ม
มีคนมาบอกอีกบ่แม่
เอายังว่าฝันว่า แม่ไปยังละกลางป่า
ครับ
หมู่บักหลายจนจนอยู่นี่ว่าเขาเจ้าถือฟ้อนฮืดๆถือเลขอันรางวัลที่หนึ่งว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดล่ะถือน้ำตายบ่บ่พิสุเปิดบังกรมันไผถือคำแผนว่าซั่น
ครับ
สทแผนถือในฝันนั่น
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าเอาเบิ่งเลขท้ายมันมาให้แม่ได้ล่ะว่าซั่นว่า เขาเขาให้เบิ่งอยู่มันอยู่ไกลมันเดี๋ยวบ่เห็นพะนะผู้หนึงว่าเสียงผู้ชายเสียงคือเจ้านี่ล่ะว่า
ครับ
บ้านเลขที่เพิ่นนั่นเด้
อืม
บ้านเลขที่เขาสามสี่
อืม
คักอยู่เดะเนาะ
อื
มันออกสี่
ครับ
ม
สาม
บ่
อืมแสดงว่าคุณแม่โชค
ก็ได้เครื่องหนึ่ง
โอ
แม่โชคดีทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ทั้งหกหนึ่งเลยทั้งสี่สาม
้ เราบ่ได้มาเนาะมื้อ
แสดงความดีใจกับคุณแม่นะครับ
หักบ่หลาย
ยามมื้อเช้าบ่
เขาไปบอกฮอด
เฮาก็
ได้มา
อยู่เรือนวาสนาบ่มีบ่ซื้อ
พอได้สิให้ แตงโมไปให้
ค่ะ
ครับ
อยู่ดอก
โอ้
ก็ว่าอธิษฐานจั่งซี้กับปู่มื้อคืนนี่เพราะว่าอธิษฐานโดนเด้เพราะว่า
ครับ
ถือว่าหมู่เจ้ามาซักนำให้แม่มีโชคแต่พัดออกพรรษาแม่ก็บ่ทันถือแ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต่เข้าพรรษาก็ถือสองสามงวดอยู่ ก็เลยว่าปู่เปิดทิศเปิดทางให้อีหลานางงามเด้อ
อืม
ครับ
อาศัยปู่คือเก่าบาดนี้เด้อบาดดวงเฮาสิปังแล้ว อยู่บ่อยู่ก็มีพี่น้องมาหา
ค่ะแม่
อืม
ท้าวกับนางนั่นก็ได้ว่าจั่งซี้ก็เอ่ยถึงหมู่เจ้านั่นล่ะว่าท้าว
ค่ะ
ครับ
กับนางอันละก็ได้ฝันเมื่อคืนนี่
อืม
นอนสาวเดียวสอดแจ้งนี่เสียงว่านี่มันเลขที่เพิ่นนั่นเด้ล่ะว่าซั่นเสียงเป็นเสียงเจ้าเลย
มันบ้านเลขที่ 43 เด้อนาง
แม่นบอกครับอืม
ฮะ บ้านเลขที่สามสี่
เสียงไอ้คายผมเลยบอก
อืม34
เสียงจั่งซี้เลยบ้านเลขที่เพิ่นน่ะสามสี่ก็เลยซื้อแม่ซื้อเลขมันกลับอยู่แล้วแม่นบ่ตัดซื้ออยู่แล้วจั่งซี้นะ
อู้คนลุก ครับ
หั่นล่ะหากบ่เอาหลายบาดนี้เพราะว่ามันเบิดหลายนำตัวหกสี่สี่หก
วาสนาอยู่เดะมื้อเช้าหลวงพี่โทรมาว่า
เออ
ว่าจะได้ค่ะ
อั่น บุญเรือนโยมเออบุญเรือนโยมแม่ดมมื้อใดที่31เด้อค่ะหลวงพี่กลับมาเด้อว่าซั้น
สิบหกสิบเจ็ดว่าละ
ค่ะ
เออคันพู้นนั่นหลวงพี่ก็สิบ่มาง่าย
อืม
แม่ดอนในหัวขวัญโอ๊ยพระคุณเจ้าคือจั่ง อั่นลาโยมคักแท้น้อว่าซั้นพู้นแม่แม่ดอนหัวขวัญน่ะมาหัวขวัญหยังมา16
ค่ะ
18 17คนอยู่วัดว่าซั้น
โอ้คนบอกเลยแม่นบอกครับ
มันเป็นในๆนั่นล่ะ
เพิ่นบอกอันนี้ก็
อืม
สิซื้อบ่น้อสิซื้อบ่น้อคันบ่ซื้อจั่งซี้ออกคักคักเลย
ค่ะ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
มื้อเช้าก็ไปบอกน้องสาว
อืม
ได้ซื้อบ่บัดนี้
บ่เป็นคันเป็นจั่งซี้ออกคันเป็นอยากซื้อบ่อยาก
ว่า
อ๋อ
ซื้อจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
คันเราซื้อมันผัดบ่ถือ
นี่
โอ
ครับอืม
ล่ะคันคันเลขสิอ้อกก็ไปบอกเพิ่นเพิ่นก็บ่ฮอดซา
แสดงว่า
คันไปนำกันเป็นจั่งซี้
ซื้อซื้อได้ทั้งสองคนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
น่ะ
แต่ว่าคันคันสิโชคร่วมกันอยู่ แม่กับลูกนี่ในในฐานะของรักษาที่เป็นแม่
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นลูกในฐานะไอ้คนเรานี่เป็นเอื้อยใน
ค่ะ
อืมเป็นเอื้อยเป็น
บ้านเอื้อแต่แม่
เอ่ยกับน้อง
เอื้อยเพิ่น
ค่ะ
เอ่ยกับน้องเนาะ
บัดนี้สิสิสิ
เออนามของรักษาเพิ่นเป็นลูก
balance กันเด้ของรักษานี่
ครับอ
ค่ะ
ผู้นี้สิย่างไปหาสิเว้ากันเข้ากันอ่องลองอ่องลอง
ืม ครับ
ค่ะ
ผู้นั้นสิบ่ฝัน แม่ฝันนี่ก็
อืม
สิเชื่อ
ออกอยู่ดอกแม่เลขเจ้า
ครับ
ข่อยนอนฝันข่อยนอนดีข่อยบ่ฝันว่าซั่นเพิ่นว่า
เข้าอยู่เดะแม่ อือ บ่ฝันเขไปเลย
ครับ
เลขเจ้าเข้าอยู่แม่จักสิแม่นโตฝัน
อืม
จังว่าไป
รึแม่นโตเราได้เว้ากัน
ว่าแตะเลขออกถึงป่าไอ้บุญธรรมเราเขียนรถชุดโต
ผู้ใดว่า
แม่นี่แหล้วเบิ่งเลขออกว่าหั้น
โอ้ติ
ครับ
ค่ะ
ลูกสาวก็บ่อยู่
โอ๊ย อั่น ขนคิงลุกยาบ ๆ เนาะ บัดว่าเลขออก
เขียนว่าจะโตเนาะแม่เนาะก็เขียนให้เบิดหนูว่าแปลงออกมาเป็นตัวเลขออกมา
จ้า ฉลาดน่ะแหมฉลาดตัดให้ FC กะด้อ
ค่ะ
แม่น
แหม
เอา FC
ผู้ตามเขาก็สิถูกอยู่เดะเนาะ
ครับ
ผู้ใดเบิ่งผู้ใดเบิ่งก็ให้คอมเมนต์มาในอยเด้อพี่น้อง
ค่ะ เพียงแต่ว่ามัน มัน มัน มันอั้น 91 90 92 เนาะ คนก็มาซื้อ
ครับ
อั้นเบิดเลยเลขน่ะ
ครับ
1661 ไป
สี่หนึ่งหกหนึ่งแมนหมดครับ
อือ แม่น มันเป็นจั่งอั้นถูกแท้
ครับ
มันก็เลยบ่ได้ เราก็ดาย
อิหยัง
ถือว่าเรายังบ่มีโชค
ไปมาหยัง
ค่ะ
แม่เนาะ
แต่ว่าก็ดีใจอยู่ว่าความฝันแม่นี่เข้านั่นนะเพราะว่าความรู้สึกคันเลาให้เลขหยังก็ตามคันเลาไปบอกสิ
ครับ
อืม
บ่ฝัน
เชื่อแม่บ่คันฝันเห็น
สิเป็นนอน
ครับ
ผู้ชายแม่สิเป็นหกอย่างเดียว
ครับ
คันออกตัวนั้นมันสิได้หลายโพดเลยบ่ออก
สี่หนึ่งวะครับ
หกสี่หนึ่งนั่นแหล้ว
แม่น ครับ
คันแม่นออกสามตัวเลยนี่โอ๊ย
หกสี่นั่นแหล้วแม่ว่าหกสี่
ผมก็ถามแม่อยู่เป็นยังไงแม่
ค่ะ
แต่กอดเรียบร้อยแม่วะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยว่าติ
เสร็จเลย
ก็จนว่าหมู่หนีบ่แล้วก็จนว่าหือก็ฝันบ่เป็นตา
ว่าตรงๆเลยครับ
ตอนให้
เว้าให้เพิ่นฟังเนาะอีนางซั้นดอก
FC เบิ่งในตัวเก่า
อ่ะ
เพราะว่าบางคนอาจจะบ่เห็นอะ อันนี้ให้แม่โชว์ให้ FC เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
อ๋อนี่
เด้อค่ะเด้
เป็นความฝันของ
นี่เด้อพี่น้องเด้
อ
คุณแม่นะครับคุณแม่มันก็ตีจากความฝันได้
อ
ไปจากความฝัน
สามตัวคือหกสี่หนึ่งนะครับก็ให้ตัดัเด่นสองตัวนะครับก็น่าจะโชคดีเพื่อได้ตัดสองตัวนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ
ช ดๆเนาะแม่เนาะ
เพราะว่าอ้ายบุญธรรมเลาก็ตัดไว้ให้เรียบร้อยเนาะ
เฮ็ดงามคัก
ค่ะ
เลขบ่หลายตัว
งามพร้อม
ครับอืม
ตัด
เลขงาม
เสียดาย
ไว้ให้เรียบร้อยนะคะหกสี่หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหกสี่สี่หกนะคะคันเอาเบิดอยู่นี่ก็จังได้ก็ถือ
ค่ะ ค่ะ
จั่งใดก็บ่พลาดเนาะ
ผมก็ไปบอกผู้ใดถามผมก็บอกซื้อที่ไหนก็ถือหกสี่หนึ่งผมไป
เออ
เจ้าของก็มาฝันอีก
งามอีหลี
อืม
บัดนี้บุญธรรมนั่นฝันแม่นแม่น
มาฝันยำเมื่อคืนนี่แม่ ผมเริ่มเสียดาย
อืม
แต่ว่าเพิ่งลงคลิป
ก็สินำไปบอกนั่นเดะนั่น
ครับ
ผู้หญิงผมผู้หญิงผมอัน
เพราะว่าเพิ่นถูก
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเซ็นกันกับอั่น
ไว้อันนั่นเพิ่นว่า
เออ
ไว้สี่สิบ
ย่างา
แม่น
ต้นๆนี่นะไป
นั่นล่ะ
นี่ล่ะแม่
บอก
นั่นแล้ว
ย่างา
เออ
ย่า
ฮะ
อันอันอัน
งาเพิ่น
ครับ
ผู้เพิ่นรักเลานั่น
แม่ย่าที่เจ้าว่าที่เจ้าไปตัดหญ้า
เอียบ่แม่น
หึ
เข้าไปหา
เราเสียบ่แม่นบ่แม่นเราเสียอันอายุอันน้อยๆแม่นบ่เขาเจ้าว่า
แม่ย่าน่ะ
เป็นสาวอยู่เดะ
นั่นบุญธรรมโอ๊ย
อืม
เป็นสาวอยู่สาว
ขนลุกเลยบาดนี้
ครับ
แก่
เลาตายเลาเป็นสาวแก
ครับ
สาว่บ่ทันได้นั่นเลย
บ่
เลาก็อยู่จั่งซั้นตลอดเลยบัด
ก็ตก
สี่สิบกว่าก็ถือว่าอันนั้นแล้วสมัยนั้นเนาะ
อืมเลาอุบัติเหตุเสียชีวิต
ค่ะ
จากแล้วผมเห็นผมว่ากะประมาณสี่สิบต้นๆว่าเป็นแม่ยิงมาบอกแต่
ป๊า
เลาเป็น
ว่าผมบ่
ด
เลาเป็นผู้สาวบักงามแม่นบ่แม่
รู้จักว่าเป็นไผ
งามขาว
บุญธรรมลืมคิดว่าเป็นยางาแล้วไปตัดหญ้าให้
แม่น เออ ขนคิงเลาลุก
เพิ่นโดนแล้วก็ต้องเอิ้นย่า
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
โอ้ติ
เพิ่นเกิดโดนแล้ว
เพิ่นนั่น
ก็รุ่นแม่ผู้นี้อยู่นี่
เพิ่น
ค่ะ
นี่รุ่นแม่ผู้อยู่ข้างเรือนนี่
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นซิดผมเพิ่นบ่ เพิ่นเลยตก
อืมผม
รถบ่
ซาวนำหมวก
ยาวเพิ่นว่า
โอ้หมวกหลุด
แม่นบ่บุญธรรม
บ่บ่อันผมผมผมสั่น ผมปะไหลนี่แหละ
ซาวนำหมวก ผมบ่มักปล่อยผมดอก
เออผมเลา
ครับ
คนขาว
ปล่อย
ปล่อยผมครับ
บ่
ปล่อยผม
ขาวบ่ขาวเลา
ผิวขาวครับ
โอ๊ยแม่น
ขาวอ่อน
ผิวขาว
คัก
ซอนแม
ขาวบ่
ปะโธ่
่น
แม่นคนผิวขาว
ค่ะแม่น
ย่า
ครับ
ไม่คือมาขนลุก
คนจะอวบๆจักหน่อยคนอวบๆหน้า
โอ
เออ หน้าอวบถูก
้
ฮะ
ต้องเลยจั่งซี้เลยบัดเห็นตัวจริงเลย
ครับ
แน่
อืม
แสดงว่าเพิ่นไปตามเข้าฝัน
เอ้า ซั้นตั่ว อั่นบัดนี้มันว่ามาเข้าฝันแม่เลขตัวบนแม่นบ่ก็เสียงผู้นี้เอิ้นบอก
เจ้าพ่ออั่น ค่ะ
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นนั่นเด้
ค่ะ
ก็โอ๊ยบ่ต้องเบิ่งเด้อล่ะก็
อ๋
ผมเป็นเฮาสิมี
เลยว่า
อ
บุญสัมพันธ์กันอยู่บ่แม่
รางวัลที่หนึ่งบ่ต้องแม่นอยู่
คืออยู่เดะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็บุญมาบุญธรรม แม่นางงามมันคล้องกันเด้ผู้ผู้
ครับ
ค่ะ
ผู้ผู้ผู้พาไปกับพ่อใหญ่บุญมา
เส้นเส้นบุญมาบุญวาสนา
ครับ
ผู้ถือเส้นกับ
บ่ตรงกันเราบ่ได้เดะเนาะ
ค่ะ
ย่าอ้ายบุญธรรม
ค่ะ
ก็เป็นแม่นางงามกับลูกเป็นแม่นางงามมันก็เข้ากันอยู่เขาก็สิเลิกแล้วล่ะเพราะว่าเขาอยากเขาก็สิให้เขาได้แล้วล่ะ
เขาหิวนะ เขาหิว
ครับ
แสดงว่าที่บุญธรรมไปจุดธูปให้เพิ่นเพิ่นบ่แม่นตัวนั้น เพิ่นเลยไปตามเข้าฝันเจ้า
แม่น
อืม
แม่น
เจ้า
อืม
ค่ะ
ก็ลืมเอะใจแม่นบ่แต่ว่าเจ้าไปเอาเลขธูปแม่นบ่นักเลขธูปบ่
อาจจะเป็นไปได้ เอ๊ะแต่
เลาว่ามันอั้นเลาเลยบ่ตัดเลาว่าความหมายมันเป็นเลขอั้นซะล่ะเลาเลยบ่ตัด
การสื่อตามเพิ่นอยู่ครับแม่นมันเป็นเลข ครึ่งราคาจังซี้แหมก็เลยบ่บ่มีโชคครับถือว่าเราบ่มีโชค
ก็เลยบ่อยากเอามันอืมแม่น
ต้องได้เด้อบัด
แม่น
ครับ
รุ่นเด้
เนาะแม่เนาะ
อย่างาย่างาอ้ายบุญธรรมก็ได้อย่าถิ้มลูกถิ้มหลานผู้เขาเที่ยวมาหาดู๋
แสดงว่าเพิ่นนำไปหาเจ้าเนาะ
โอ้ขนลุก
ๆอือ
ย้อนอันอีแม่นางงามเลาว่า
เอาอีหลีเด้
ผู้โชคนั่นผู้โชคดีเขามานั่นอ้ายแต่ว่าเพิ่น balance กับเจ้าแล้ว
ค่ะ
ครับ สาธุเด้อแม่
เพิ่นสิให้แล้ว
ป๊าด เว้าแล้วก็ขนลุกเนาะแม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เด็กน้อยมันก็สิอยากเนาะแต่ว่าขนาดบ่แม่นมันยัง
หนูล่ะบ่คิดพ้อคันแม่บ่เว้านี่หนูก็บ่คิดพ้อเดะ
ก็ยังนำมาบอกอะเป็นเสียงอ้ายบุญธรรมเอิ้นว่าบ้านเลขที่เพิ่นนั่นเด้บ่ได้เห็นเลขกันท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ได้แม่นบ่
แม่นแม่ แม่น
ก็เว้าจั่งซี้เลยเด้
อืม เสียงคนเลยแม่นบ่
เราก็เว้าให้ฟังจั่งซั้นล่ะ
ตื่นขึ้นก็ห้วยบ้านเลขที่
ครับ
แม่จำได้เดะนาง
ครับ
34บ้านเลขที่อ้ายแผนซั้นดอก
ครับ
อืม
ไปเลยไปถามผู้พี่อ้ายเลาเป็นอั่นแพทย์ตำบลเนาะนี่เรือนหลังนี้
ค่ะ
34นั่นน่ะน้อยว่าซั้นข้อย
อืม
ก็ชะ
สิซื้อทั้งกลับทั้งตรงเลยล่ะไอ้ทิดก็เลยว่าจั่งซี้
เอออันนั้นคุณแม่เพิ่นโชค
เพิ่นซื้อนำบ่
เพิ่นบ่ซื้อ
ดี
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเซาซื้อผู้นั้น
อ๋อ
แต่แม่เนี่ยเพิ่นโชคดีเพิ่นซื้อ
เพิ่นก็ซื้อแต่ 74
ค่ะ
ค่ะ
สรุปแล้วแม่เพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นสิเอามาแต่ไส
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
คันเป็นผู้เอามาก็ซื้อหลายกว่าหมู่พู้นเดะ
ครับ ครับ
เห็นบ่ถูกหลายกว่าหมู่อันนั้นผัวเพิ่นถูกผู้เพิ่นพาไปเอาผู้นี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นถูกในเว็บหลาย
พ่อใหญ่ ถูกในเว็บหลาย
บ่
ลูกเพิ่นขายในเว็บ
อัน สรุปแล้วก็คือคุณแม่นี่สิมั่นใจในเลขที่เจ้าของฝัน
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่นี่ซื้อได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือซื้อกับอ้ายบุญมีเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
งวดนี้เนาะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็มาฝันย้ำโค้งสุดท้ายอีก
ฝันย้ำโค้งสุดท้ายก็เลยได้เป็นเลขบน
คือว่าโตโตเห็นมันบ่แม่นเด้ออีนางงามก็สิว่าหั้นตั่ว
อืม
ตัวนี้ต้องเป็นจั่งซั้น
ค่ะ อืม
อ่าก็ยังมาเสียงมาโพว่า
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นนั่นเด
เออบอกคักอยู่เดะ
้
ครับ
บอกเด็กน้อยไปเบิ่งขอเบิ่งท้ายเลขท้ายลอตเตอรี่นั่นนะว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนั่น
ครับ
ค่ะ
คำแผนน่ะ
ครับ
ค่ะ
เอิ้นเขามันชื่อว่าคำแผนเนาะเอิ้นมัน
ค่ะ
แม่น
เสียงผู้ชายสอดออกมาแล้วว่า บ้านเลขที่เพิ่นน่ะเด้สิยากหยัง
บอกคักอยู่เดะเนาะ
อื
บอกเพิ่นโตพร้อม
ม
บ่ตื่นขึ้นแม่ก็จำได้เลย
อ๋อบ้านเลขที่อ๋อครับครับ
บ้านเลขที่เขาบอกว่าบ้านเลข
ได้
อืม
ที่เขาเลยว่าอีนางบ้านเลขที่เขา 34
รู้เลยเพราะว่า เคยถูกนะคันมันออกตัวนี้แม่ก็ถูกโลด
ครับ
ค่ะ
23321บ้านเลขที่สองเรือนนั่น
ครับ
คันฝันยามใดก็สิจำได้ถูกแต่นำบ้านเลขที่คนคือแม่นั่นล่ะมักจะถูกเลขฝันเห็นบ่
ค่ะ
ครับ
อืม แล้วแม่ก็มั่นใจพร้อม
ค่ะ
ฝันยามใดมั่นใจยามนั้นบ่
คันแม่นเราโทรเว้าหากันได้ก็ว่าโอ๊ยแม่ได้ฝันจั่งซี้เอาแห
งวด 85 เลาเป็น
ค่ะ
น่เด้อก็สิ
ครับ
ค่ะ
ได้ว่า เนาะเว้าถึง
ก่อนสิถูกอั่นรางวัลใหญ่เลาได้85เนาะ
แม่นค่ะแม่
อือ
มึงเอาไป
85 เอา74ก่อนนี่นะเอา74ก่อน
เออ 774ข้อยบ่ได้ถูกนำเนาะ
เออเราถูก 20,000งวดนั้น
85 มึงเอาไปเออ มึงเอาไป
อืม
85 ฝันมันแดงจึ่งครึ่งมามึงเอาไปก็เซยมึงสิเอารึบ่เอาก็
ค่ะ
เพิ่นได้บังคับบ่
เลยซื้อ
นี่
ครับ
แม่นค่ะก็เลยซื้อ 50 บาท
กระเป๋านี่คันแม่ซื้อเลขแม่สิเอากระเป๋าใบนี้มาถือ
อ
ครับ
ค่ะ
ืม
แม่เอิ้นกระเป๋าเงินแสน
กระเป๋าเงิน
ค่ะ
ก็เลยได้ 50
แสน
คันได้กระเป๋านี้ไป
บาทตอนนั้น
กระเป๋าคุณแม่นางงาม
รอบ้านเขาเจ้ารู้จักเลยเดะ ตัวไหนแม่งามได้ตัวไหน
ใส่แม่กระเป๋าใด
นี่
กระเป๋านี่กระเป๋า
เป๋านำโชค
กระเป๋านี่นี่แหละอันใดมาใส่ในนี่
กระเป๋าเงินแสนตีนี่
ค่ะ
กระเป๋าถือกหลายๆห่านั่น
โอ
นี่ล่ะเราได้
เอ้อ
นี่พี่น้อง
บัดมื้อนี้มื้อวานนี่ก็
เราถือเคล็ดถือหยังเรานี่
จักบุญอิหยังล่ะไปพ้อซอกไปพ้อของดี
เออ
อืม
ในนี่พญานาคเพิ่นเอาให้
โอ
ครับ
้
แม่พญานาคเพิ่นเอาให้
ค่ะ
ก็ได้เอามาใส่มื้อวานนี่นางเอ้ย
อืม ได้ได้
ค่ะ
ก็ได้อธิษฐานมื้อเช้านี่เหล็กไหลนั่นแหมอันเอาให้มึงงามๆนี่แหม
เข้า อืม
อืม
แม่ตุ๋มเอาให้
อือๆๆ
แต่ของดีตัวนี้
แหม จ้ะ
ครับ
อืม
ศรัทธาแนวบ่เห็นโต
ค่ะ
อัน แต่ว่ามันออกเลขข่อยฝันจังว่าเพิ่นได้มาอีกนะไอ้บุญธรรมกับ
แต่ถ้านำมาเห็นเนาะ
ครับ
เจตัง
ถ้าให้ FC เบิ่งเทื่อเพิ่นมีโชคหาหนาเนาะค่ะเนาะหานี่เพิ่นจักได้เบิ่ง
ผู้นี้ก็
บ่เนาะเฮาก็บ่
ค่ะ
ยกให้เลาเบิ่งแหน่
แน่ใจ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้า
แม่นบ่แม่
ข้าเว้าแต่ธุระข่อยเลยบ่ได้เว้าเจ้าฟัง
ค่ะ
นั่นล่ะเลข
ตรง
เสียดายเนาะ
ฝันข่อย
เป๊ะความฝันแม่แม่นางงามอ่ะ
ค่ะ เออ
บัดนี้อั่นข่อยฝันเมื่อคืนนี่ข่อยถูกเลขบนเท่าห่าเทิงเลขล่างเลขบนก็ยังว่า
ตรงเป๊ะ ค่ะ
ก็ได้50บาทเด้
เออ
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับก็ถือว่า
ฝันโค้ง
ค่ะ
โชคดีเนาะ
ค่ะ
สุดท้าย
แม่เนาะ
โชคดี
เนาะแม่
ครับ
ได้เฮาเฮาก็ยังว่าเว้ากันเนาะงวดแรก
โชคดี
ครับ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มเริ่มฝันดีก็ยังว่าแม่ว่าน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
คันมันบ่แม่นไปเห็นมาเลาก็สิฝันสิมีผู้มาบอกเลา
อืม
ครับ
บอกคักเด้บ้านเลขที่เขานั่นเด้
ฝันเมื่อคืนนี่ป้าพร
บ้านเลขที่ไผ
ค่ะ
บางทีคำแผน
บ้านที่อั่นลุงแผน เขาเอิ้นบอกเลา
เออ
สามสี่บ่แม่
สามสี่วันเลขที่มันออกสี่สาม
อ๋อครับมันออกสี่
เลาก็ซื้อจั่งซี้
กลับอยู่แล้ว
สาม
ค่ะ
นะเฮากลับอยู่แล้วซื้อเลข
ครับ
คิดว่า
ก็บอกให้อีแม่ฟังอยู่แล้วก็บอกเข้าหู
เลขแม่นางงามสิเข้าเดะรอบ
คุณแม่เพิ่นมา
ครับแม่น
นี้จักสิเข้า
มื้อเช้าแม่
ครับ
ตัวใด
แม่นี่
ความรู้สึกนะ
แม่เอาเลขข่อยอันแน่
อืม ที่เราไปหาน่ะกับ
หกสี่หนึ่ง
ค่ะ
ก็อืมเมื่อวานนี่
หนึ่งสี่หกหกหนึ่งหนึ่งหก
ค่ะ
ครับ
แม่บ่เอาดอกแม่เสียวเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งมันอันบาทนี่คุณยายก็ได้แล้วเอา
เออ
ค่ะ
เก้าศูนย์เก้าศูนย์ก็อันบาทนี่
นี่แต่เลขอันเนาะแม่เนาะคันว่าเลขเก่านี่จะมากอัน
อ้าว
ครับพอดีเอาตัวเลขความฝันแม่พอดีตัวหกหนึ่ง
โลด
จ้ะเอาอีหลี
แม่กับหมานคักอยู่พี่น้องเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะก็อยากให้ FC เอ่อเข้ามาแล้วก็มากดติดตามเบิ่งนะคะ เป็นเอ่อเป็นครั้งแรกเนาะแม่เนาะ
ค่ะครั้ง
ค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เอาลงให้
แรก
FC ผู้ใดที่ได้เบิ่งกับพิมพ์มาแน่ค่ะว่าได้ดูไหมนะคะใครไม่ได้ดูเอ่อก็ให้พิมพ์รอในงวดต่อไปนะคะสำหรับในงวดต่อไปเนี่ยคือแม่จะไปล้านตมอีกคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
เออ ก็แล้วแต่ลูกสิมาเอา
อืมครับ
อ๋อสิไปอัน
สิไปเองบ่ไป
เอาบักโม่ไปให้เพิ่นแม่นบ่
ครับ
อันอันอันสิไปมักโม่นั่นซื้อมาจั่งใดเราก็ไปพาป๊อๆๆก็เว้าลุ่มล่างเว้านู่นเว้านี่ล่ะเรา
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เอิ้นเพิ่นมาเพิ่นก็มากินเอาเองบ่ยากอันนั้น
แต่ว่าเราสิได้
อืม
การให้น่ะ
ครับ
นั่นจัดให้เพิ่น
อีแม่ถือก็
จ้ะ
สันซื่อๆเนาะ
สิได้ไปกวาด
ไป
ค่ะ
เดินกวาดหยังตั่ว
ตั่วเออเอาน้ำไปให้เด็กน้อย
ค่ะ เดี๋ยว
อืม
ซุมหนูจังสิมาใหม่มื้อหน้า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาแสดงความดีใจ
อาจจะเป็นวันวันวัน วันเสาร์วันพุธก็ได้แม่
อ๋อ
สายๆวันพุธเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
สายๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ประมาณก่อนเที่ยงอะแม่เอาก่อนเที่ยง
อ๋อส่ำส่ำเราไปนี่
ทีนี้นาง
ครับ
นางซื้อ
บ่เกินบ่ายสองดอก
โอ้ยเด้อผู้ใดเห็นเลขข่อย
เว้าเพื่อไว้ซะก่อน
มันมันบายหมดได้เพราะว่าที่มาขอ
ทางไสก็สร้างให้ลูกไปซื้อก็ได้
เออก็นั่นแหละเราก็เว้าเพื่อ
ยังไงอยู่
วันพุธ
ไว้
อืม
อุ้ยอุ้ยโนโน
แม่นเฮาสิถูก
เว้าเพื่อไว้
มานี่มานี่
แม่นเฮาสิถูกหยังก็สร้างก็ถือว่าเพิ่นมา
นะคะ
มานี่ค่ะมานี่มา
บอกเราในฝัน
ครับ
เราก็ต้องบ่บ่เสีย
ค่ะ
อะไร
สัจจะเนาะ
น้องขวัญน้องขวัญอย่านะ
ค่ะแม่
จ้ะ
เดี๋ยวลูกจังสิมาหาแม่อีกเทื่อนึง
จ้าจ้า
มานี่มานี่มานี่ไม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 ่
ค่ะ เอาจะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆแม่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่ะ
ก็
หลายๆลูก
ค่ะ
ให้ตามความฝันแม่เนาะแม่เนาะ
สาธุ
เพราะว่าคุณแม่เป็นฝันแม่นครับ
สวัสดีค่ะก่อน
จ้ะ
น้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะน้องขวัญข้าวค่ะ
ขวัญข้าวค่ะ
น้องขวัญข้าวค่ะอ่ะ
น้องขวัญข้าว
หนูก็มา มาสิลูกมา มา
น้องก็มา น้องก็มา
อ่าไปออกกล่องน้ำแน่เอากล่องน้ำแน่
มานั่งมานั่งมาเร็ว เอาสวัสดี
คุณแม่
หลาน
ค่ะ
ลูกหลาน
สาว
สวัสดีค่ะก่อน
มาหลายหลายมาเนี่ย
เอาสวัสดีค่ะก่อนคนสวยสวัสดี
สวัสดีครับ
น้องข้าวหอม
ค่ะ
สวัสดีจ้า
น้องข้าวหอมค่ะ
น้องข้าวหอมเลขจะออกตัวไหน
อ่ะ
ทำไมกล้องเยอะจัง
อ่ะ
เยอะไหม
เออ
ทำไมโทรศัพท์เยอะอ่ะ
เออ ไปทางหลังนะทางหลังคุณตานะไม่ใกล้ไม่ได้ไม่ไม่ดูของคุณ
เออ ป้าตังเยอะ
ตังค์เยอะลูก
ตานะลูก
ลูกหลานคุณแม่มาหลายหลายคุณแม่เพิ่นโชค
เลยซื้อเยอะ
ค่ะ
ดีทั้งบนทั้งล่าง
คนเพิ่นอยากเบิ่งน้ำเพิ่นเบ้อ
ขอบคุณหลายๆนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็
ค่ะ
สงสัย
มาแสดงความ
ขอบคุณ
ค่
ดีใจกับ
FC นะคะ
ะ
คุณแม่นางงามนะครับ
เดี๋ยวจังไดจะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขของแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืมพี่หอมอย่านะโนโน ไม่เอาไม่เอา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
เห็นไหม เห็นไหมแม่
เห็นพี่หอมไหม
ครับ
เอ้ยหวัสดีค่ะ
นาน
แล้วขอดูหน้าหนูหน่อย
บ่ได้บ่ได้
โอ้โชค
อันพะนะ
อันเด็กคุณแม่เพิ่นก็
พ่อ อันเนี่ย
เลขหนึ่งค่ะ
นับถือ
ครับ
ปูนะคะคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆแม่เนาะเดี๋ยวอาแม่ฝันอีกจะมาตามความฝันแม่อีกเด้อแม่เด้อ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคๆมันๆ สุกูสุขคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวไปตามกันต่อนะคะที่เอ่อ
แม่ต้องไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อน
บ้านของแม่น้อยนะคะแม่น้อยก็เข้าหกหนึ่ง
เนาะแม่เนาะ
โซ่คนละ
ตรงๆนะคะท่านผู้ชม
วันนี้วันศุกร์นะแม่
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ